สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับ อ่าเมื่อวานโหลด ข้อมูล นานมากนึกว่าไปแล้วนะมาดูตอนเย็นเอ้ายังไม่ไปนะครับ ก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราก็นึกว่าเข้าไปแล้วนะครับโหลดตั้งแต่เช้านะครับ พอออกจากบ้านไปเน็ตอ่อนๆนี่ ช้าเลยครับโหลดไม่ไปเลยนะครับขออภัยด้วยเดี๋ยววันนี้จะทวนเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูผลเมื่อวานนะครับวันที่สิบแปดนะเลขที่ออกนะครับ สี่เก้าหกห้าสามนี่นอยพิเศษนะฮะนอยธรรมดาแล้วก็นอย วี พี นะครับ ห้าสามเป็นตัวเน้นของเราด้วยนะครับเมื่อวานเนี่ยเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนเก้าหกนะ เก้าหกก็มีให้ชมนะครับ เก้าหกนะฮะ ส่วนนอย ธรรมดาในช่วงพิเศษนะฮะก็ห้าสามอีกเช่นเคยนะครับเลขเดียวกันนะฮะ แล้วก็หนึ่งหกนะครับของเราตรงนี้นะครับ อ้าวโยงไปนะครับ ส่วนนอย วี พี ห้าหนึ่งสองสองสามนะครับ หนึ่งสองสองสามนะฮะ ไม่มีนะฮะ มีแต่ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งสองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเข้ากัน ยังไม่หลุดนะครับ นะครับสามหวยเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ วันนี้จับได้นะครับจับในชุด ขยันเราได้นะฮะ จับในชุดขยันเราได้นะครับนี่ครับ เก้าสองหกห้าแปดสี่สามเจ็ดนะเดี๋ยวจับคู่ให้นะครับ จะเป็นสามชุดเหมือนเดิมนะฮะ เก้าสองเก้าหก สองหก กลุ่มที่สองนะครับ ห้าแปด ห้าสี่ ห้าสามนะครับ ห้าเจ็ด แปดสี่ แปดสาม แปดเจ็ดนะครับ สี่สาม สี่เจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะ กลุ่มที่สามนะครับ เก้าห้า เก้าแปด เก้าสี่ เก้าสาม เก้าเจ็ด สองห้า สองแปด สองสี่ สองสาม สองเจ็ดนะครับ หกห้า หกแปด หกสี่ หกสามแล้วก็หกเจ็ด มีทั้งหมดยี่สิบแปดตัวนะครับเดี๋ยวเราจะคัดเอาจากเลขวิ่งในชุดใหญ่นะฮะกลุ่มใหญ่นะ มีหกกับเก้านะครับที่เป็นเลขวิ่งที่เด่นๆนะ หกกับเก้านะครับ จับหกกับเก้าออกมานะครับ ที่เลขเก้าก่อนนะฮะเก้ามี เก้าสองนะครับ เก้าหกนะครับ เก้าห้านะครับ เก้าแปด เก้าสี่ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนหกนะครับมี สองหกนะฮะ หกห้านะครับ หกสี่ หกสามแล้วก็หกเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้ก็ดูตัวชนนะชนนี้มีตัวไหนบ้างมีเก้าหกนะครับ เก้าหก หกแปด ลืมไปได้อย่างไรนะครับหกแปดนะ ชนกันนะเก้าหกหกแปดนะครับ หกสองมีหรือไม่สองหกมีนะชนกันหมดนะฮะสามตัวนะครับเนี่ย ชนกันสามตัวเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับก็ลองพิจารณาดูนะครับยังไม่หลุดนะฮะชุดนี้นะครับ จะอยู่นี่หรือว่าในกลุ่มนี้นะครับ ผู้ชมก็ลองเลือกดูนะครับ ตัวผมเองเป็นเพียงผู้นำสื่อแนวทางเป็นสื่อแนวทางให้นะครับ ท่านก็ไปลอง จับตัวเน้นอะไรดูนะฮะ ลองจับดูนะครับ ต้องหัดทำเองนะครับพวกนี้นะฮะ จะได้ ไม่ต้องตามใครมากตัวไหนวันไหนที่หลุดเดี๋ยวก็จะมีวันที่เข้านะครับจะไม่หลุดตลอดนะฮะในสูตรนะครับ โอเคครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับทุกสิ่งอย่างคือแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ